เออหลับอีกแล้วสินะเนี่ย เอ้ยวันนี้ต้องพบคุณพ่อนี่นะ เอ้ยท่านพ่อมีอะไรเปล่านะถึงได้เรียกออกมาตอนนี้เนี่ย หวังว่าคราวนี้จะไม่ใช่เรื่องธุรกิจนะ ที่เกี่ยวอยู่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่คุณแม่จะมาวางรูปตรงนี้กันนะ ท่านพ่อผมมาแล้ว
เข้ามาสิทาม ทาม ลูกรู้ไหมว่าพ่อเรียกลูกมาทำไม
ผมไม่แน่ใจอะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญ
พ่อของลูกมีเรื่องอยากให้ลูกรับรู้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้นะ
วันพรุ่งนี้
ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ลูกจะต้องออกไปใช้ชีวิตที่โลกภายนอกบ้างนะ
พ่อกับแม่เพิ่งเซ็นสัญญาว่าจะส่งลูกไปยังค่าย Sapsun ที่นั่นลูกจะเจอกับภูตผีตนอื่น
ผมเข้าใจแล้วครับ
พอรู้นะ ว่าลูกเนี่ยคงไม่อยากออกไปใช่ไหมล่ะ แต่ว่านะ ลูกต้องออกไปบ้างนะ ลูกนะนะ ต้องออกไปเจอสิ่งใหม่ๆข้างนอกบ้าง เพราะถ้าอยู่แต่ในบ้านก็จะเจอสิ่งที่อยู่แค่ในบ้าน แต่ถ้าไปข้างนอกก็จะเจอสิ่งใหม่ๆอีกมากมายที่ลูกยังไม่เคยเจอเลยนะ
ผมไม่ได้กลัว แค่คิดว่าที่นั่นคน ควรจะไปไหม
ถือซะว่าออกไปเปิดโลกนะทาม
ที่ค่ายนั่น ลูกจะไม่ได้แค่รู้จักภูตผีตนอื่นเท่านั้น ลูกยังรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย
ผมจะไป
ดีมากทาม ลูกจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป
คืนนี้พักผ่อนก่อนนะลูก
ครับ ผมจะเตรียมตัวให้พร้อม
เออทาม พ่อลืมบอกลูกไป ลูกต้องไปกับลูกของเพื่อนพ่อนะ เดี๋ยวเขาไปด้วยนะ